จะพาดูต้นไม้สีชมพูอันนี้เขาปลูกเหมือนกันเลย เป็นพุ่ม เดี๋ยวจะเหี่ยวหมด เห็นดอกเขาไหม ดอกเริ่มเหี่ยวแล้ว ดอกเหมือน ระฆังไหม เหมือนระฆังมีเกสร นี่เห็นไหมคะ ก็ปลูกเป็นพุ่มแบบ ตรงหย่อมนี้เลย นะตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น ก็มีต้นไม้ ต้นไม้ด้านบน ต้นไม้ใหญ่ ด้านล่างก็เป็นพุ่ม เอ่อ ดอกนี้ไม่สวยเลย ตรงไหนสวย อ่า อันนี้ก็พอได้นะเนี่ย พอได้ ดอกไม้ถ้าไม่ดู ถ้าไม่เชยชม เหี่ยวหมด นี่ อันนี้โอเค ค่ะ โอ้ ลมพัด สวยไหม สวยไหม นี่ก็จะเป็น สนามเด็กเล่น พื้นที่สนามเด็กเล่น อยากกินผัดผักซอสมะเขือเทศอีกค่ะ ก็จะใส่แครอทมะเขือเทศแล้วก็ หอมใหญ่ ไปผัดให้นิ่มก่อน ให้สุกก่อน นะคะ เดี๋ยวจะเอาผัด จะผัด หอมใหญ่แล้วก็แครอท จริงมีบรอกโคลีนะคะ อยากจะใส่ด้วยเหมือนกัน ให้เขานิ่มๆก่อนแล้วก็ ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ ใส่ไส้กรอก หมูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศทีหลัง ชอบกินมะเขือเทศแบบ ไม่เละมากอ่ะ ไม่ ไม่สุกมาก เป็น มันได้กินอร่อย รู้สึกอร่อยกว่า เดี๋ยวใส่ อ่า อะไรนะ บรอกโคลีอีกนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่เกลือทะเลไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำ Tessi ใช้น้ำวันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมัน อยากลดน้ำมันนะคะ ปกติก็ไม่ไม่ได้ใช้น้ำมันนะ จะใส่แต่น้ำ มีช่วงหลังเนี่ยใส่น้ำมัน <laughs> พออยากกินน้ำมันรู้สึกมันอร่อยอะไรประมาณเนี้ย แต่วันนี้ใส่น้ำ อยากจะสุขภาพวันนี้ เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้เขาสุกก่อน แล้ว Tessi ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป อืม สีสันน่ากินมากเลยค่ะ จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ อันนี้ ซอสมะเขือเทศซื้อ เหลือครึ่งขวด แล้วก็อันนี้ซอสมะเขือเทศที่ พ่อบ้านเขาทำไว้ ก็ สอง ก็อย่างละครึ่งขวดก็ขวดหนึ่งพอดี ขวดหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยกรัมค่ะ อืม สีสันน่ากินมากเลยอ่ะ สีเขียว สี ส้ม แล้วก็ หอมใหญ่มันก็จะทำให้มันหวาน เกลือใส่ไปเรียบร้อย ซอสก็จะเปรี้ยวๆหน่อย อืม จะอร่อยค่ะ แล้วใส่ อ่า ไส้กรอกลงไปนะคะ ไส้กรอกหมู อันนี้เอาไป เอาไป เอ่อ อบมานิดนึงแล้วค่ะ ก็จะสุกมาหน่อยๆนึงละ ใส่ไปทั้งอันเลย แล้วก็จะใส่มะเขือเทศ อุ๊ฟ ข้างๆนี่ก็ร้อน มะเขือเทศที่หั่นไว้ มันเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ <laughs> มะเขือเทศ เหลือแต่มะเขือเทศที่กินแบบ กินแบบสลัดน่ะ ลูกใหญ่ๆอ่ะ มะเขือเทศทำกับข้าว แล้วก็มีมะเขือเทศ อ่า ราชินีลูกเล็กๆอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคละ เดี๋ยวรอให้เขาแบบ เดือดดีๆ งวดสุกแล้วก็ชิมรสชาติ ดูค่ะ ส่วนใหญ่ชิมแล้ว ส่วนใหญ่ชิมแล้วมันจะอร่อย <laughs> Tessi ก็จะพอแค่เนี้ยน้ำ น้ำก็โอเคนะ จริงๆอ่ะ ชอบงวดกว่านี้ แต่เดี๋ยวอุ่นไปอุ่นไปมันก็จะงวดเอง ผักมันก็โอเคละ Tessi อยากกินไข่ด้วยอ่ะ Tessi จะใส่ไข่ไปไปด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ห้าฟอง ก็จะอบเขาไว้ ห้านาที แล้วก็เสิร์ฟได้เลย กินแบบนี้ล่ะ <laughs> หิวแล้ว โอ้ไข่ก็สุกแบบ อุ๊ย ไข่ยังแบบ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคอยู่นะเนี่ยนี่ อ่าน่ากินไหมคะทุกคน กินแบบนี้ละค่ะ กินแบบง่ายๆ หนักมากเลย ข้อมือยกไม่ไหว เดี๋ยวไปกินที่โต๊ะแล้วกันทุกคน มาแล้วค่ะ วันนี้ Tessi จะกินกับคีนัวนะคะ วิธี ต้มคีนัวง่ายๆก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะ มาค่ะ วันนี้กินคีนัวแทนข้าว อืม แล้วก็ไข่ ใกล้หน่อย อุ๊ฟ อืม น่ากินมาก ไส้กรอกชิ้น โอ้ย ตักยากเหมือนกัน แล้วก็ผัก น้ำซอส น้ำซอสก็ ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะทุกคน เอาแค่นี้ เดี๋ยวค่อยตักเพิ่ม หิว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 